วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ความสุข ได้จากการมีเนี่ยเรามีกันทุกคน แต่ความสุขจากการไม่มีเนี่ย ที่ จินตนาการไม่ออกเลย เพราะ ถ้าตัวเลข ถ้าท่านเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย อะไรหารอะไรได้ออกมาสมมติว่าสิบหารด้วยสองเท่ากับห้าเนี่ย มันมีตัวเลขนะ แต่ถ้าศูนย์ ถูกอะไรหารเนี่ย มันเท่ากับ infinity นะครับ คือมันประมาณไม่ได้ ความสุขเนี่ยมันประมาณไม่ได้จากการที่ใจเบาเป็นอิสระทั้งหมด หมดพันธนาการ นั่นคือสิ่งที่ชีทุกรูปได้พบ ผมเองที่อยู่ในโครงการอุบาสิกา มาทุกรุ่นตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงหกแล้วก็บวกอินเตอร์เข้าไปตรงกลาง รุ่นนี้ยอมรับเลยรุ่นที่หกเนี่ย ทุกคนอยู่กันในป่าเป็นส่วนใหญ่นะ อยู่กันบนภูเขายอดเขาอยู่กันด้วยหมู่กลุ่มของตัวเอง บางครั้งให้เข้าไปอยู่ในป่ามีกลดกันคนละอันแล้วเป็นหน้าฝน ก็ต้องพับขอบกลดผมไม่ได้ ผมไม่เคยสอนวิธีอยู่ป่าอะไรเลยนะ ชีต้องออกไปหาวิธีการด้วยตัวเอง เขาพับ เหมือนกับกระทงอ่ะเหมือนเราลอยกระทงอ่ะ พับขึ้นมาเป็นขอบแล้วก็แล้วก็ปักไม้เต็มเลยเหมือนกระทงแล้วก็เอากลดแล้วก็ นั่งนั่งนอนนอนขดขดอยู่ในนั้นเวลาฝนตกหนักก็อยู่ในป่า ไม่มีไฟฟ้านะ ถ้าท่านจินตนาการไปท่านจะโอ้โหตายแล้วน่ากลัวน่าดูแล้ว แล้วทำไมพวกเขาถึงออกมาพูดกันแบบนี้ล่ะ เหนือจินตนาการ ธรรมะของพระเจ้าเหนือจินตนาการจริงๆไม่ใช่เพราะความเป็นอยู่เหมือนไปแคมปิ้งไม่ใช่เลย เพราะในส่วนผสมที่เดินทางคู่ขนานกันไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในจิตในใจของทุกคนด้วยนะ จึงเกิดความยินดีพอใจกับความสุขสงบเย็นนะ ก็ลองดูนะครับผมไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนมาสมัครเพราะผมไม่ได้อะไรเลย เพียงแต่ว่าวันนี้ผมยังมีชีวิตอยู่ มันยังมีโอกาส ผมพูดกับทุกคนเสมอว่า ถ้าจะมา มาตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่นะ หลังจากนั้นน่ะมาได้ ถ้าท่านเป็นแล้ว ท่านมาใช้สถานที่เพื่อฝึกฝน นะขัดเกลากิเลส แล้วก็เดินทางต่อไป วันนี้ก็ ก็ไม่ได้มาจะมาอ้อนหรือมาอะไรนะท่านเห็นผมเดี๋ยวก็นั่งอันนี้ก็ขัดสมาธิขึ้นมาแต่ส่วนใหญ่ก็คงเอาเท้าลงข้างล่าง เนื่องจากว่าเส้นเอ็นหัวเข่าผมขาด หมอไม่ยอมหมอไม่ให้คุกเข่า หมอไม่ให้ขัดสมาธิ แต่การบรรยายในท่าที่เอาขาลงเนี่ยผมผมต้องยอมรับว่าไม่ได้เคยคุ้น ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา แต่ก็ยืดมันบ้างนะยืดมันบ้าง แต่ถ้าเห็นผมนั่งท่านี้แล้วก็อยู่ โยคีไปทานข้าวแล้วก็อยู่ท่านี้ก็เดี๋ยวคงมีคนมาอุ้มออกไปนะ เอาแสดงว่าคงยืดไม่ได้แล้วแกคงขาดหมดแล้วล่ะนะก็ไม่เป็นไรนะขาดก็ให้มันขาดไปนะ เดินไม่ได้เขาก็มีวีลแชร์เยอะแยะนะ คือไม่มีอะไรทำอะไรกายนี้ให้ใจนี้มันมานั่งทุกข์เศร้าหรอก ท่านคงจำภาพไอ้ใบ้ไอ้บื้ออะไรทั้งหลายที่ผมพูดถึงว่ากายนี้กับความรู้สึกกายนี้กับความรู้สึกจำไว้นะ ชีวิตประกอบด้วยกายกับใจนะ แต่ผมเอามาพูดให้ท่านเข้าใจได้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ กายนี้กับความรู้สึก จิตเนี่ยคือความการรับรู้ความรู้สึกนะจิตเนี่ยมีสภาพการรับรู้ รับรู้อารมณ์นะ ธรรมชาติของความรู้สึกนี้เนี่ย สุขทุกข์ทั้งหลายถูกปรุงอยู่ใน ในความรู้สึกเนี่ย ผมเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นคนละส่วนกันกับกาย วันนี้เรามีความทุกข์เรามีความสุขมันไปอยู่ที่นี่นะ มันไม่ได้อยู่บนนี้นะ ถ้าสมมุติวันหนึ่งที่ผมป่วยผมเป็นโรคหัวใจผมที่หมอบอกว่าสมองของอาจารย์ฝ่อจนจะเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอสมองจะมาหาผม นี่น่าจะใกล้ๆห้าปีจากวันที่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกน คุณหมอจะมา คุยกับผมหน่อย ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรบนร่างกายนี้ไม่ว่าวันไหนผมจะจำอะไรไม่ได้อีกไม่ว่าวันไหนผมจะเดินไม่ได้อีกไม่ว่าวันไหนที่หัวใจของผมมันใกล้จะหยุดเต้นหรือเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเหมือนเอาหินมาทับ จะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะนะ ไม่มีอะไร ถ้าวันนี้ที่บอกว่าประกอบด้วยกายกับใจเนี่ย ถ้าใจไม่ปรุงสิ่งต่างๆขึ้นมาว่าโอ๊ยเราเป็นอะไรฉันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครทุกข์กับมันนั่นข้อที่หนึ่ง นี่คือบันไดขั้นต้นของการปฏิบัติธรรม เมื่อเห็นความจริงเนี่ยความทุกข์จะลดลงเพราะเห็น เราจะโฟกัสถูกว่าทุกข์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วนี่เป็นไปตามธรรมชาติ สิ่งนี้ก็ไม่ใช่ตัวเรา แต่มีธรรมชาติหนึ่งที่ยังยึดถือกันอยู่ จึงทำให้ความทุกข์ยังก่อเกิดได้เอาละแต่คนทั่วไปก็คือความทุกข์มันเกิดที่นี่ที่นี่เหรอที่นี่ก็ได้จะไว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแหละ นะตรงนี้อธิบายง่ายหน่อย ดังนั้นเมื่อมาเกิดความเข้าใจรสชาติอาหารที่ตักใส่ปากเข้าไป ลิ้นมีหน้าที่รับรส แต่ว่าส่งผ่านกระบวนการผ่านระบบประสาทแล้วก็ส่งไปที่นี่ ที่นี่ก็บอกว่าโอ้อร่อยจังเลยฉันชอบ นะอร่อยจังเลยฉันชอบ เขาไม่ได้รู้เรื่องกับเขาเลยรสชาติก็ไม่ได้โดนเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีโทรศัพท์กลิ้งมาก็หันไปคุยโทรศัพท์ โมโหกับโทรศัพท์ไอ้รสชาติเมื่อกี้ก็หายไปแล้ว ความคิดถึงใครก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันอยู่ที่การรู้ความรู้สึกเท่านั้นเอง ทุกอย่างอยู่ที่ความรู้สึกเท่านั้นเอง เมื่อเราเข้าใจความจริงสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่ากายนี้เป็นธรรมชาติ ที่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย อุณหภูมิความร้อนความชื้นเชื้อโรคเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ส่วนธรรมชาติภายในในตับไตไส้พุงในเชื้อโรคภายใน เดี๋ยวก็เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยสภาพภายในดินน้ำไฟลมก็มีธาตุที่เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาอยู่ภายใน แสดงว่าทั้งภายนอกที่เข้ามากระทำต่อกายนี้ทั้งภายในที่ตัวของมันเองที่กระทำต่อตัวมันเองก็มีอยู่ ดังนั้นมันก็เป็นของมันเยอะแยะไปหมด จะเป็นโรคเป็นไม่โรคจะแข็งแรงเดี๋ยวคำว่าแข็งแรงก็แข็งแรงอยู่ไม่กี่วันอ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนป่วยเปลี่ยนแปลงไปอยู่นั่น อันนี้คือธรรมชาติ เราปฏิบัติธรรมเราจะต้องเห็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราจะมาเห็นความจริงว่าความรู้สึกที่รู้สึกต่อกายเนี่ย มันเป็นความรู้สึกลมๆแรงๆที่มาบอกว่ากายเนี่ยเป็นของเราเนี่ย ซึ่งแม้แต่ความรู้สึกนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดไม่หยุดไม่หย่อนเลยบอกว่าชอบแป๊บหนึ่งอย่างที่ผมบอกพอโทรศัพท์กริ้งขึ้นมาคำว่าชอบอาหารรสเมื่อกี้เนี่ยหายไปละ ไปโมโหกับเสียงโทรศัพท์ละ พอหันมาคุยกับเพื่อนอ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสพอไลน์เข้าติ้งติงเอาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่จะเริ่มเห็นเลยว่า ปัญหาอยู่ที่นี่ ปัญหาอยู่ที่นี่ จากนั้นเมื่อเฝ้าสังเกตไปเฝ้าสังเกตมา อันนี้เปลี่ยนแปลงไปตามความรู้สึกที่เป็นประสบการณ์ จากอนุสัยแต่ก่อความรู้สึกอันหนึ่งขึ้นมาว่าเรา จากนั้นเริ่มเห็นความจริงว่า เราเหรอ ทำไมการกระทบ ชอบไม่ชอบยังไม่มีเราเลย กว่าจะมีเราอีกตั้งนานกว่าจะถึงเกินเกิดความรู้สึกว่าเราบางทีก็ไม่มีความรู้สึกว่าเราขณะที่ท่านกำลังนั่งฟังผมมีเราไหม มีความรู้สึกเป็นเราไหม ก็นี่ไงฉันฟังอาจารย์อยู่ นั่นท่านคิดเอาเองทีหลัง อ่ะทุกคนรู้ลมหายใจครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆขณะที่ท่านกำลังหายใจอยู่วินาทีเนี้ยที่กำลังสัมผัสเนี่ยมีเราไหม ไม่มี มันมีแต่ความรู้สึกเดียวๆนึกออกไหมครับ มีแต่การรับรู้สิ่งที่ลมพัดไปเนี่ยมีแต่ความรู้สึกเดียว แต่พอนั่งเสร็จโอ้เมื่อกี้ฉันรู้ลมหายใจนะสงบดีจังเลยเธอนั่นท่านเอาอดีตกลับมาพูดใหม่ แล้วก็ใส่เราเข้าไปเฉยๆแต่วินาทีที่ท่านกำลังรู้ลมตอนนี้รู้ลมเลย มีเราไหม สุภกิจมีเราป่ะ <laughs> ไม่มี อ้าว แล้วที่เรารู้สึกว่าเราหายใจล่ะ ท่านปรุงความคิดขึ้นมาเอง เหรอ แล้วไง แต่มันไม่ใช่ความคิด พุทธเจ้าใช้คำว่าทิฏฐิ มันเป็นทิฏฐิที่ผิด เอาละ ถ้าเริ่มเข้าใจแล้วว่าตกลงเรามีไหมเนี่ย เอาละฟังไปก่อน แล้วทำไมฉันรู้สึกว่ากายนี้เป็น ทำไมรู้สึกว่าเป็นเราอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกเป็นเราอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเมื่ออะไรเกิดขึ้นกับกายนี้เนี่ย ใครทุกข์ เราทุกข์ดิ แล้วใครเป็นเรา ความรู้สึกนี่ไงที่เป็นเรา แล้วตกลงทุกข์มันอยู่ที่ไหน ทุกข์ไปอยู่ที่ความรู้สึกนี่ไง เรื่องมันน่าแปลกตรงเนี้ย อยู่ๆไปสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมา มันเลยมีเป้าให้ทุกข์เกิดไง พุทธเจ้าเนี่ยเห็นความจริงเนี่ย แล้วท่านรู้ทางออกด้วย ที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามความรู้สึกนี้ยังคงมีอยู่เนี่ย เป้าที่จะเกิดทุกข์เนี่ยมหาศาลเลย สติปัฏฐานสี่จึงช่วยให้เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราเอาละไม่ยากอะเรื่องกายไม่ใช่เรา แต่ไอ้ความรู้สึกเนี่ยที่ว่าไม่ใช่เราเนี่ยต้องผ่านเวทนาคือความรู้สึกชอบไม่ชอบแล้วก็ กลางๆอะเฉยๆ ต้องผ่าน จิต ว่าเดี๋ยวก็มีโกรธมาเดี๋ยวก็มีโลภเข้ามา เข้ามาเป็นแขกจรเหมือนเหมือนเหมือนพระอาทิตย์แล้วเดี๋ยวก็มีเมฆผ่านมาแล้วเมฆก็ผ่านไป นะ มีเมฆฝนผ่านมาเมฆฝนก็ผ่านไป พระอาทิตย์ไม่ได้ไปเกี่ยวเลยแต่มันมีการผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเมื่อสังเกตเห็นอย่างนี้เนี่ย เมื่อมีโกรธเกิดขึ้นโกรธก็ดับไปจิตประกอบด้วยโทสะแล้วเดี๋ยวจิตก็ไม่ประกอบด้วยโทสะจิตประกอบด้วยโมหะเดี๋ยวจิตก็ไม่ประกอบด้วยโมหะเมื่อสังเกตเข้าไปมากๆจึงเห็น ว่าจิตเองเนี่ย ธรรมชาติเดิมประภัสสร แต่มีแขกจรเข้ามา จากนั้นก็เริ่มเข้าใจความจริงว่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เราแล้วล่ะ ขณะที่กำลังโกรธแล้วก็ด่าใครออกไปกำลังทุกข์เศร้าแล้วก็จมลงไปเนี่ย มันเกิดมีการเข้ามาประกอบ ชั่วคราวแล้วมันก็ผ่านไป จากนั้นจิตกลับมาประภัสสรเหมือนเดิม แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย ไม่มี ผู้ที่เห็นความจริงนี้เนี่ยพุทธเจ้าเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันคือผู้ที่เห็นความจริงอย่างหนึ่งคือกายนี้ไม่ใช่เรา จิตก็ไม่ใช่เรา แต่ยังมีธรรมชาติการยึดถืออยู่เมื่อมีธรรมชาติการยึดถืออยู่เนี่ยยึดถือความรู้สึกตัวเองอยู่เนี่ย ทั้งๆที่เราไม่มีแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรเกิดการกระทบเนี่ยความทุกข์จะลดลง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก ง่ายๆเลยคือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจะเข้าใจธรรมชาติความเป็นจริงของโลก ทุกอย่างเป็นไปอย่างนั้น เราทำให้ทุกคนได้อย่างดีที่สุดเราช่วยเขาได้อย่างดีที่สุด ช่วยทั้งหัวใจเนี่ยนะ แต่ในเบื้องลึกจริงๆคือเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง ไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปดั่งใจอีก มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นไปดั่งใจแค่เราคิดเอาเองแล้วเราก็ทุกข์เอาเอง แต่เมื่อไหร่เข้าใจความจริงเนี่ย ก็เพียงแต่ ทำตามหน้าที่หรือทำให้ดีที่สุดในแต่ละขณะของทุกคนเท่านั้นเองนะ เมื่อเข้าใจความจริงนี้ความทุกข์จะลดลง ความทุกข์จะลดลงลดลง จนกระทั่งผ่านไปเรื่อยๆก็จะเห็นเลยว่าตราบใดก็ตามที่ยังมีความรู้สึกนี้อยู่ ต่อให้เข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เราเราเป็นธรรมชาติเป็นอนัตตานะ แต่ถ้ายังมีการยึดถือทุกข์ก็ยังไม่เลิก ดังนั้นขันธ์เนี่ย ยังถูก เรียกว่ามีอุปาทานอยู่ ขันธ์จึงเหมือนกับ คนข้างบ้าน คนข้างบ้านดีไอ้นี่ก็ไป สุขกับเขาด้วย คนข้างบ้านแย่ลง ไอ้นี่ก็ไปทุกข์กับเขาด้วย ตราบใดที่ยังสนใจคนข้างบ้านคือขันธ์ห้านี้อยู่นะ ทุกข์จะไม่มีวันหายไป เพราะฉะนั้น เมื่อวางความรู้สึกลงทั้งหมด หมายถึงปล่อยความยึดถือลงทั้งหมด ไม่มีคนข้างบ้านอีก เมื่อนั้น ธรรมชาติ ของชีวิต ก็จะเข้าสู่ความจริง เป็นความจริงอันนิรันดร์ ที่พระเจ้าเรียกว่าอมตะ คนคนนั้นจะไม่ตายอีก เอาไม่ตายยังไงอาจารย์อายุแปดสิบก็เข้าโลงแล้ว กายแตกทำลาย แต่ไม่มีใครตายกับมันอีกแล้ว นะ ก็จะมีแต่ความสงบเย็นเมื่อปล่อยวางขันธ์ทั้งหมดลง ทีนี้เป้าหมายของทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรามีเป้าหมายที่ ที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายนะ ส่วนการจะทำได้แค่ไหนไม่ใช่ปัญหาเลย ทุกคนที่กำลังเข้ามาอยู่ในที่นี้ สามสี่ร้อย คนเนี่ย ที่ท่านฟังผมมาตลอดเนี่ย ผมได้ ผมได้พูดจริงผมได้แอบฝังเป้าหมายลงไปในหัวจิตหัวใจของทุกคน ถ้าเป็นนักพวกเราเป็นนักกีฬาสักคนหนึ่งเนี่ยผมได้แอบฝังเป้าหมายด้วยการให้กำลังใจพูด push force ทุกอย่าง ให้ท่านหวังไปที่เหรียญทองโอลิมปิก ผมไม่เคยสอนให้ใครหวังแค่เหรียญทองทีมชาติไทยนะ แต่ทุกคนจะต้องเดินทางไปให้ถึงเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ ไม่ว่าวันนั้นจะมีผมหรือไม่มีผม วันนั้นจะมีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่มี เอาทำไมพูดงี้อาจารย์ คำสอนของพระองค์ยังอยู่อีกไม่นานนะ แล้วถ้าท่านไม่รีบจบกิจจบหน้าที่ ท่านจะเจอสภาพพุทธันดรล่ะ ในวันที่ท่านลืมตาขึ้นมาบุญกุศลที่ท่านทำไว้ได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ท่านจะได้แค่เกิดแล้วก็ตาย เกิดแล้วก็หาความสุขอย่างที่เราหากันเนี่ยแล้วก็ตายไปชาติหนึ่ง จะต้องมีวันหนึ่งที่ท่านเริ่มสงสัยว่าเราเกิดมาทำไม หลายคนในที่นี้นอนอยู่ที่บ้านตั้งแต่เด็กจนอายุเท่าไหร่ก็ตามเราจะถามคำถามนี้กับเราตัวเราเองอยู่เรื่อยๆนี่เราเกิดมาทำไมเนี่ย มันเป็นของเก่าที่ท่านสั่งสมมาแต่ท่านหาทางออกไม่เจอ นี่เราเกิดมาทำไมอ่ะ แค่นี้เองเหรอเกิดเกิดแต่งงานแต่งงานมีลูกมีลูกหาเงินหาเงินแล้วก็ซื้อของอร่อยอร่อยกินแล้วอยู่ก็ตายไปแล้วก็ก่อนตายก็หวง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 โหยหาสิ่งที่หามาได้ แล้วก็ทิ้งไว้ในโลกแล้วก็ขาดใจตายไปซะงั้น แล้วด้วยความบีบคั้นไม่อยากตายไม่อยากตายก็ไปเริ่มต้นใหม่ ทีนี้เริ่มต้นเป็นอะไรก็แล้วแต่กรรมละ นะทำอะไรไว้ล่ะ ทีนี้ก็หมุนวนกันอยู่เนี่ยนะหมุนวนกันอยู่เนี่ย เมื่อกี้ท่านได้ฟังแล้วชีวิตนี้น้อยนักนะ ชีวิตนี้น้อยจริงๆดังนั้นหาที่พึ่งทางใจให้ได้ก่อน วันนี้ยังโชคดีนะที่ยังมีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังคงอยู่แม้น สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ถ้ามีครั้งคราใดลืมตาขึ้นมา แล้วปฏิทินไม่มีคำว่าพุทธศาสนาเนี่ย ขอให้ความรู้สึกนี้ ที่ท่านเคยนั่งปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจัง ขอให้ความรู้สึกเนี้ยจงตราตรึงเข้าไปในจิตวิญญาณของท่าน แล้ว จิตวิญญาณนี้แหละที่จะพาท่านเดินทางต่อไปจนจบ ขอให้มันตราตรึงเข้าไป มุ่งมั่นที่จะเดินให้ถึงตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะ พุทธันดรท่านอาจจะกลายเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง เพราะไม่มีคำสอนแล้วที่เหลือท่านต้องพึ่งตัวเองแล้ว ท่านพึ่งใครไม่ได้อีกแล้ว วันนี้ยังพอมียังพอมีครูบาอาจารย์คำสอนพุทธเจ้ายังอยู่ครบทั้งหมดเลยผมบอกให้ อย่าประมาทนะครับ ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ไม่เคยมีพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนที่มาตรัสรู้ตอนที่โลกกำลังจะวิบัติ นี่เป็นครั้งแรกแล้วจะเป็นครั้งเดียวแล้วไม่น่าจะมีอีกด้วย ที่จะมีพระพุทธเจ้าโคตมะแบบเนี้ยที่ประกอบด้วยปัญญาพุทธเจ้าเนี่ย มาตรัสรู้ในช่วงที่โลกกำลังขาลงขาลงอย่างรุนแรงเนี่ย อีกเฮือกเดียวเนี่ยมนุษย์จะไม่สนใจศาสนาอีกเลย ท่านเห็นแล้วตอนนี้อะไรกำลังเกิดขึ้น อีกเฮือกเดียวท่านหลับตาอีกไม่กี่ทีเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้การปฏิบัติยังคงมีอยู่ ยังคงมีอยู่วันนี้นะวันนี้ยังมีอยู่ ขอให้มันตราตรึงเอาไว้ เพราะถ้าตราตรึงเนี่ยจะมีผมและไม่มีผมท่านจะหาทางออกได้เองนะ ไม่มีใครอยู่กับใครได้ตลอดนิจนิรันดร์ อย่างน้อยผมก็ยังอยู่ใน YouTube อ่ะ <laughs> ท่านก็เข้าไปเจอผมใน YouTube อ่ะ มีอย่างเดียวที่จะทำให้จิตเนี่ย เคยคุ้นและเดินทางต่อได้อย่างถูกต้อง คือความสงบในจิต มีอย่างเดียวครับ ท่านออกจากทุกข์ไม่ได้หรอก ถ้าจิตไม่เคยคุ้นกับความสงบ เพราะเมื่อมันมีความทุกข์แล้วเราคุ้นกับความสงบเนี่ยจิตจะสลัดความทุกข์ทิ้งแล้วมาอยู่กับความสงบ แต่ถ้าเราไม่คุ้นกับความสงบมันจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่วุ่นวายที่เคยคุ้นคือความทุกข์ ต้องสงบก่อนนะ ปัญญาจึงจะเกิด ไม่ว่า ท่านจะอยู่ที่ไหนในโลก ไม่ว่ายามสุข หรือยามทุกข์ จงจำไว้อย่างหนึ่ง ท่านมีเพื่อนซี้ท่านมีเพื่อนตาย ท่านมีเพื่อนแท้อยู่คนหนึ่ง ชื่อลมหายใจ อย่าทิ้งเขาก็แล้วกัน แล้วเขาจะไม่ทิ้งเรา ในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้า ให้อยู่กับเพื่อนคนนี้เอาไว้ เขาจะช่วยให้ พวกเราแข็งแรงขึ้น แล้ววันหนึ่งท่านจะไม่ต้องการคำปลอบใจอะไรใดๆจากใครอีก ทุกครั้งที่อยู่กับลมหายใจ จะรู้สึกอบอุ่น จะรู้สึกสบายใจ จะรู้สึกเมตตา จะรู้สึกกรุณา จะสบายใจเป็นที่สุด